สิงคโปร์ประกาศแบนดีเจพระนะครับที่ใช้บทเพลงในการเผยแพร่ศาสนาพุทธ โดยมองว่าไม่เหมาะสมและอาจจะกระทบกระเทือนจิตใจชาวพุทธได้ครับ รัฐบาลสิงคโปร์สั่งห้ามนายยุนซองโฮหรือว่าฉายาคือจีนส์นิมนะครับดีเจชาวเกาหลีใต้ที่ใช้เสียงเพลงเป็นสื่อในการเผยแผ่ศาสนา และมีการแต่งกายคล้ายกับชุดของพระแบบนี้มาแสดงในประเทศนะครับจีนส์นิมมีชื่อเสียงจากการเผยแผ่ศาสนาแบบร่วมสมัยด้วยการใช้เสียงเพลงเนี่ยแหละครับ รวมไปถึงสอนการใช้ชีวิตด้วยเป็นคำแนะนำในการใช้ชีวิต ซึ่งการเผยแพร่แบบนี้เนี่ยก็ทำให้ถูกใจคนรุ่นใหม่ชาวเจนซีเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าจะเป็นการเผยแผ่คำสอนทางศาสนา แต่รัฐบาลสิงคโปร์มองว่าไม่เหมาะสม และอาจจะกระทบกระเทือนต่อจิตใจของชาวพุทธในประเทศได้ครับ